แสนสงสาร ชาวพม่า ในคราวนี้ เรามาพลาดท่า ให้กับโลกละลายแล้ว แล้วเขาจะทำเช่นไร กว่านิทานเจ้าอยู่ที่ไหน แค่ ไม่มอง ระนา การศึกการสงครามในครั้งนี้ เห็นที่เราจะต้องพลาดท่า ให้กับพระเจ้าโลกละลายแน่ๆ จะย้อนรอยถอยกลับไป ก็จะดันไปเอาความเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่าๆ ให้เหนื่อยเหน็ดเจ็บใจ เข้าสู่ ใน ใคร จะมา ช่วย พี่ ในครานี้
พลังสัตว์เดมังยีนะครับ
ไม่คิดเลย
ต้องเสียแผ่นดินไป
ว่าภายใต้รัตนบัลลังก์นั้น เสียแรงที่เขาเมตตาเสียแรงที่เขาหวังดี เปรียบเสมือนเลี้ยงงูพิษเอาไว้แท้ๆอาจจะต่างกันด้วยสมเด็จพระราชบิดาและมารดา ไม่นึกเลย ว่าสิ่งที่มันต้องการ ความเป็นพี่ความเป็นน้องมันไม่เคยเห็น แต่ก็ไม่เป็นไร กูจะทำทุกวิถีทาง ให้แผ่นดินพม่าเรือของคุณนั้น อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เข้าสู่ ใน ถ้าหากว่ามาดแม้น เราจะย้อนรอยถอยกลับไป ก็จะเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่าๆณเบื้องหน้านั้น เป็นชายแดนติดเขตกับพม่าเรือ ข้าพเจ้าจะขอตั้งหลักที่นั่นซะดีกว่า ถ้าหากว่ารวบรวมให้คนได้เท่าไหร่แล้วก็จะย้อนรอยถอยกลับมาในครั้งนี้